สวัสดีครับจากช่อง GPU Channel นะครับวันนี้เราก็จะเอาการ์ดจอของ galax อาการภาพลายหรือ Detect Driver เราภาพลายมาให้ดูนะครับว่าเราจะทำอะไรกันต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดจอของ galax นะครับเป็น RTX 2080 Ti นะครับผม เป็นของ galax นะครับแต่การ์ดจอตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการ test กันให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันลายแบบไหนนะครับ แล้วเราจะไปซ่อมอะไรกันต่อเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ต่อเข้ากับเมนบอร์ดแล้วครับ การ์ดจอนี้ก็เป็นการ์ดจอของคุณอานนท์นะครับ ก็ ซ่อมชิปนะครับผมตัวนี้น่าจะต้องซ่อมชิปนะครับ เพราะว่าอาการของเขา Detect Driver แล้วภาพลายนะครับผม อันนี้งานซ่อมไม่มีประกันนะครับ ลูกค้าเราก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับ ผมว่างานซ่อมมันมีความเสี่ยงนะครับ ก็คืออาจจะซ่อมผ่านไม่ผ่านหรือว่าอาจจะดับไปเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับ ก็ลูกค้าก็บอกว่าถึงมันไม่ดับมันก็ใช้งานไม่ได้อยู่ดีนะครับ มีค่าเท่ากันเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะมา test กันให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันลายแบบไหนแล้วกัน ซึ่งตอนนี้มันกำลัง detect ของตัว Windows อยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องรอไปก่อนอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับโอเค ตอนนี้ ทำได้แค่รออย่างเดียวนะครับ มันจะเห็นอาการต่อเมื่อมัน detect driver นะครับ ถ้าไม่ detect driver มันก็จะมองไม่เห็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดจอของลูกค้าก็จะทรงๆแบบนี้เลย คนที่เพิ่งเคยเข้ามาดูช่องนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปก็ ลองมาร่วมกันดูผลงานของทางร้านกันต่อไป เราก็จะเอาทุกอาการนะครับให้หลากหลายมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าอาการของแต่ละตัวเนี่ยลักษณะของเขาเนี่ยมันเสียกันแบบไหนบ้างนะครับ เราจะได้เห็นภาพทุกอาการนะครับ ว่าอาการเสียของการ์ดจอแต่ละตัวเนี่ย มันเป็นอะไรกันบ้างนะครับ เวลาเราจะส่งซ่อมเราก็จะได้ตัดสินใจถูกนะครับ ว่าจะซ่อมดีไหมหรือเปล่านะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็รอแค่ขั้นตอนการ detect driver อย่างเดียวนะครับ ว่ามันจะ detect driver แล้วภาพมันจะลายแบบไหนนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะใช้เวลาทำไม่นานนะครับ เพราะว่าไป rework chip นะครับ ไม่มีความจำเป็นต้อง reball นะครับผมเพราะว่า reball ไปก็ มีค่าเท่ากันนะครับผม ตอนนี้รออย่างเดียวนะครับ รอน่าจะรอไม่นานนะครับผม ตอนนี้ก็ น่าจะอยู่ในขั้นตอนการ detect driver แล้วนะครับ แต่ดูก่อนสิว่ามันไปถึงไหน หรือว่ามันอาจจะติดตกใจก็ได้นะครับ อาจจะ detect ไม่ได้ หรือว่าลง driver การ์ดจอไม่ได้นะครับ ตอนนี้มันเจอการ์ดจอแล้วครับ รอแค่มัน detect อย่างเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้มันน่าจะอยู่ในขั้นตอนการ detect เห็นไหมครับ นี่คืออาการมันคือ detect driver แล้วภาพมันลายนั่นเองนะครับ ผมก็คือลักษณะของเขาจะเป็นอาการแบบนี้ติดตกใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้ามัน detect สมบูรณ์เนี่ยมันก็จะติดตกใจแบบนี้ลักษณะแบบนี้เลย เดี๋ยวขั้นตอนการทำต่อไปเราก็จะมาทำกันให้ดูนะครับถ้าเกิดเป็นที่ตัวชิปเนี่ยตัวมาแล้วตรงนี้นะครับ Memory Size มันจะขึ้นเป็น0แล้วกันนะครับโอเค ตอนนี้เราก็เห็นอาการแล้วใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำกันให้ดูว่าเราทำอะไรกันแบบไหน แล้วจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ การ์ดจอตัวนี้ไม่ได้ต้องทำใจนะครับคลิปถึงเราจะไม่ผ่านเราก็จะปล่อยคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยคลิปได้นะครับ คลิปเสียๆก็ปล่อยไปเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นตัวนี้กันต่อนะครับ ว่ามันทำได้หรือไม่ได้แล้วกันนะครับ ก็คือมันคือการซ่อมชิปนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราขอพักคลิปไปก่อนแล้วค่ะ ขอไปทำการรื้อกันก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็แกะการ์ดจอของ RTX 2080 Ti มาดูแล้วนะครับ ก็คือจากการ์ดจอจากที่เราดูจากร่องรอยของเขานะครับ มันก็เหมือนมีการ rework ชิปมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีคราบ flux นะครับ ก็เราไม่รู้นะครับว่าอาการเนี้ยมันได้เกิดอาการ rework มาก่อนหรือเปล่านะครับ คือซ่อมมาก่อนแล้ว แล้วก็ใช้งานได้แล้ว แล้วก็กลับมาพังอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่า ตอนที่เราโทรหาลูกค้านะครับ ลูกค้าไม่ได้แจ้งนะครับ ว่าเคยซ่อมมาแล้วนะครับ หรืออาจจะ <laughs> คืออาจจะไปซื้อต่อมาก็ได้นะครับ อันนี้เราก็ไม่ทราบข้อมูลนะครับ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้แจ้งนะครับ แต่เราอยากจะบอกว่า การ์ดจอตัวนี้นะครับ ก็ มันมีร่องรอยการ rework ชิปมาแล้วครับ ที่บอกมีร่องรอยนะครับ มันจะมีพวกคราบ flux นะครับคราบ flux แบบนี้ปกติแล้วเนี่ยคราบ flux แบบนี้นะครับ มันจะเกิดจากการที่เหมือนผม rework ชิปนะครับ แต่ผม โดยมากแล้วทางร้านนะครับเวลาเรา rework เราจะไม่ได้ปล่อยให้เยอะแบบนี้นะครับ เราจะทำความสะอาดจนเกลี้ยงเลยนะครับ แล้วก็ทำการปิดชิปไปนะครับผม แต่ตัวนี้ตัวที่เขาทำมานะครับ ก็ไม่ได้มีร่องรอยของการทำความสะอาดนะครับ น่าจะ rework มาหรือว่าอบมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็มีคราบ flux มาเป็นแบบลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราก็จะต้องมาลอง rework ชิปของเขาอีกทีนึงแล้วกันนะครับ อาจจะกลับไปใช้งานได้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่า เขาเคย rework มาแล้วแล้วกลับมาใช้งานได้การ ครั้งนี้ก็อาจจะกลับมา rework แล้วก็ใช้งานได้อีกก็จะเป็นไปได้นะครับ เราก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะขอรื้อโครงสร้างให้หมดก่อนนะครับ เราค่อยมาถ่ายกันดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราก็ได้ทำการรื้อพวก cover ออกมาทุกอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองทำการ rework ชิปตัวนี้นะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับ ว่ามันจะผ่านไม่ผ่านนะครับ งานแบบนี้ก็ตอบไม่ได้นะครับ ว่ามันจะผ่านหรือเปล่า เพราะว่ามันมีร่องรอยการทำอะไรครับ ก็มีอยู่ 2 อย่างคืออาจจะทำผ่านแล้วก็อาจจะทำไม่ผ่านหรือว่าอาจจะดับไปเลยก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการพักคลิปแล้วไปทำการ rework ชิปกันให้ดูเลยแล้วกันนะครับ
น่าจะยังไม่ขยับ ยัง 0.2 โอเคขยับเลย เห็นนะ
เห็นอยู่โอเคก็ stop เลย ตอนนี้เราก็ได้ทำการ rework ชิปให้ดูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือชิปสามารถขยับได้นะครับ ยกออกเลยก็ได้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำความสะอาดพวกนี้ให้หมดเลยแล้วกันนะครับ ว่าเราปกติที่ร้านทำนะครับ ก็คือจะทำเกลี้ยงเลยครับ จะไม่มีรอยเห็นคราบพวกคราบฟักเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะทำให้ดูประมาณไหน นี่คืออาจจะมีเสียงแทรกนะครับเพราะว่าเราทำการ
ช้อยลูกค้าฟังนะครับก็คือ ช้อยที่หนึ่งคือ
อัดคลิป2คลิปนะครับ โดยใช้2คนนะครับ อาจจะมีเสียงซ้อนกันเล็กน้อย
การเดินนะครับคือมาอย่างไงกลับอย่างนั้น
ก็น่าจะลักษณะประมาณนี้แล้วกันครับ
ช้อยที่สองคือ ไอการที่ว่าภาพ
ตอนนี้เราก็ได้ทำการล้างคราบฟักหรือว่าคราบตัวสารที่จะเอาไว้ช่วยละลายตะกั่วครับ เรียบร้อยแล้วก็คือที่ร้านก็จะล้างประมาณนี้นะครับ จะไม่มีคราบฟักให้ลูกค้าแกะมาแล้วเห็นนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมา test เข้าที่ตัวเมนบอร์ดกันนะครับ ว่าการ์ดจอตัวนี้ยังติดอยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้ว่ามันดับไปหรือยังนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการประกอบและทำการ test ให้ดูนะครับ ว่าการ์ดจอตัวนี้ยังติดอยู่หรือว่าน็อกไปแล้วนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิด test นะครับ ว่าเพื่อว่าเราจะมาเช็คชิปตัวนี้นะครับ ว่าชิปมันน็อกไปหรือยังนะครับ หรือว่าเสียไปหรือยังนะครับ ตอนนี้ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องภาพลายนะครับ ก็คือต้องดูก่อนนะครับว่าตอนนี้ภาพมันยังออกอยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มา test ไปพร้อมๆกันเลยโอเค ภาพยังออกอยู่นะครับ แสดงว่าชิปตัวนี้ก็ยังไม่น็อกนะครับ ถ้ายังไม่น็อกเราก็ต้องมาประกอบ test กันแล้วกันนะครับ แล้วเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าถ้า Detect Driver แล้วภาพมันจะลายหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะหายนี่นะครับผม ดับนี่เราคงตัด choice ทิ้งไปได้แล้ว ไม่ดับแน่นอนนะครับ เนี่ยวันได้หรือไม่ได้นะครับเนี่ย ตอนนี้ก็ Detect Driver เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รู้สึกว่าภาพจะกลับมาคมกริบเลยนะครับเนี่ย โอเค อย่างนี้นี่ผ่านนะครับ ผ่านไม่มีภาพสีเขียวมาให้เห็นนะครับ เห็นนะครับ ชิปที่เขามีรอยซ่อมมาแล้วนะครับ มันน่าจะเคยซ่อมมาแล้ว แล้วก็ขายไปแล้วหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบนะครับ แต่ตอนนี้สามารถใช้งานได้ละ เรามาดู Tech Power นะครับ ตรง Memory Size นะครับ ถ้ามันหายไป ถ้ามัน Detect Driver ได้นะครับ Memory มันจะกลับมานะครับ จากที่เราถ่ายให้ดูตอนต้นนะครับ สรุปว่าการ์ดจอตัวนี้ซ่อมผ่านนะครับ memory size มันจะกลับมานะครับ ถ้าเกิดว่าชิปจอมันใช้งานได้นะครับ memory มันจะกลับมานั่นเองนะครับผม โอเค การ์ดจอตัวนี้ก็ น่าจะซ่อมผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซ่อมผ่านนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะซ่อมผ่านนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะลองทำการ test กันแล้วกันนะครับ ว่า มันสามารถ test แล้วดับหรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ทำการ test ให้ดูนะครับ แต่อาการตอนนี้คือหายดับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ย ไม่ได้ดับ มันภาพมันลายนะครับผม โอเค ก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ตัดสินใจซ่อมนะครับ ก็คือการ์ดจอตัวนี้ไม่ได้ซ่อมผ่านทุกตัวนะครับ บางตัวก็ซ่อมผ่าน บางตัวก็ซ่อมไม่ผ่าน บางตัวหนักหน่อยก็จะดับไปเลยนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่ชิปการ์ดจอเสีย หรือว่าจะตัดสินใจในการส่งการ์ดจอซ่อมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แล้วกันนะครับ ก็เอาไว้เจอกับคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ